ผมว่านี่แหละคือรสชาติที่ เป็นของไทยจริงๆ
เออ
แค่ดูก็นัวแล้วนะครับ
ปลาร้านัวๆจากอุบลราชธานีอุบลราชธานี สตรีทของแท
ใช่นี่
้
เลยครับเลยครับ เป๋าตุงพุงกาง
ตุ้ง
ครับผมวันนี้นะครับเรามาอยู่ที่สามแยกสุขสวัสดิ์ออกถนนพระรามสองนะครับมีร้านอาหารอยู่ร้านหนึ่งที่เคยไปตั้งอยู่ในอาร์ตบ็อกนะครับที่ที่ดังมากๆเลยนะครับชาวต่างชาติชอบกินร้านนี้กันเยอะมาก
อืม อ่า
และอาร์ตบ็อกก็ถูกปิดไปนะครับ
โอ
ตอนนี้
้
เราเสาะหาจนเจอแล้วครับแอนชื่อว่าร้านอะไรครับผม
อยู่ ครัวแซ่บสตรีทนั่นเอ
ครับผมแล้ววันนี้เราก็มาอยู่กับเจ้าของร้านนะครับ
ง ใช่แล้วค่ะ
คุณมี่ครับผม
เย้
นี่ฮะ ร้านเดิมของทางพี่มี่เนี่ยมีคอนเซปต์ประมาณยังไงบ้างครับช่วยอธิบายหน่อยครับ
ก็จริงๆเรามีคอนเซปต์นะคะ อยากให้แบบว่าลูกค้าต่างชาติอะค่ะได้สัมผัสรสชาติอาหารไทยที่แบบเป็นอาหารไทยแท้ๆ แต่ว่าเลือกระดับความเผ็ดได้คือรสชาติแบบที่คนไทยกินเลย
อืม พอดีเกิดเหตุการณ์ฝนตกนะครับเราเลยต้องย้ายมากินกันภายในร้านแทนนะครับผม
เอ อเนี่ยแหละเขาเรียกว่าสตรีทของแท
ใช่นี่ street จริงๆนะครับเมนูที่พี่มี่เตรียมมาให้มีเมนูอะไรบ้างครับฝากพี่มี่ลอง
้แต่แต่ เออ
present หน่อยครับผม
อ๋อ ก็จะมีเมนูนี่เลยค่ะ ข้าวผัดสับปะรดนะคะ แล้วก็จะตัวนี้จะเป็น
ครับ
ยำนัวรวมทะเลไข่แดงเค็มค่ะ
โอ้แค่ดูก็นัวแล้วนะครับขอบอกเลย
อ่าฮะแล้วตัวนี้ก็จะเป็นกุ้งย่างชีสค่ะ
โอ้ชีสของโปรด
ค่ะ และอันนี้เป็นเมนูต้านโควิดค่ะ
อ๋อ
ปลาหมึกผัดฉ่าค่ะ
โอ้
น้ำตกแซลมอนค่ะ ตัวนี้น้ำตกแซลมอน
อ๋อครับผมก็คือเป็นปลาแซลมอนเอามาทำเป็นน้ำตก
ใช่ ใช่แล้ว
โอเคครับ
โอเค
<laughs>
คุณชอบแบบนี้ใช่ไหม
ผม ผมเห็นแล้วผมก็รู้สึกนัวในใจแล้วครับ
นะคะ ค่ะ
何？お前はもう死んでいる。
อืม สุดยอดนัวมาก
อะไรคะ เมื่อกี้คุณกินอะไรไป
ปลาแซลมอน
เออข้าวแซลมอนเดี๋ยวขอเอาข้าวก่อน ปลาแซลมอนราดน้ำปลาร้านัวๆจากอุบลราชธานี นี่แหละค่ะ
อืม
เฮ้ย อร่อยอ่ะ
เฮ้ยอันนี้อันนี้อันนี้
เฮ้ยอันนี้อร่อยอ่ะ
อันนี้อร่อยเป็นไงแอน
ชอบมากค่ะ
อร่อยมากใช่ไหม
ใช่แต่ว่าเมื่อกี้นี้แอนเพิ่งลองอันนี้อันนี้แต่เนี้ยเป็นเมนูที่ชอบมากๆคือเชื่อว่าคนส่วนใหญ่วัยรุ่นเนี่ยจะชอบชีสนี่ เดี๋ยววัยรุ่นจะกินให้ดูนะคะคุณแม่ <laughs> วัยรุ่นจะกินให้ดูเดี๋ยวเราทำให้ดูปกติอ๋อนี่ไงกำลังจะถามว่ามีน้ำจิ้มไหม
วัยรุ่นใช่ไหมครับแม่ พูดได้ดีมาก
อันนี้เป็นน้ำจิ้มแบบซีฟู้ด
ค่ะ อันนี้เป็นซีฟู้ดค่ะ
อ่าซีฟู้ด จะเห็นได้ว่าเนื้อกุ้งเนี่ยมีความร่อนนะ เออขออนุญาตใช้มือนะคะท่านผู้ชม นี่คือแบบ จกกันแบบเห็นเห็นเลย
จิ้มเลยจิ้มเลย
จิ้มเลยทีเดียวเราไม่เลอะนะคะ อืมอืม อืม
เป็นไง
อืม
เป็นไงครับ
อร่อยจิ้มแบบไม่ต้องจิ้มก็อร่อย กินแบบจิ้มก็อร่อย
อืม
แต่เดี๋ยวก่อนนะ จากที่แอนกินอยู่เนี่ย สายตาแอนรู้เลยว่า คนข้างๆทีมงานเนี่ยหันกลืนน้ำลายเฮือกๆแล้วค่ะ
<laughs> แต่นอกจากกุ้งที่มีการอบชีสนะครับ จะบอกว่าตัวเอ่ออันนี้เป็นก็คือปลาหมึกผัดฉ่าใช่ไหมครับ
ใช่สมุนไพร
ปลาหมึกผัดฉ่าของทางครัวแซ่บสตรีทของพี่มี่นี่ เอ่อรสชาติจัดจ้านมากเลยนะครับ ก็ ผมว่านี่แหละคือรสชาติที่ เป็นของไทยจริงๆนะครับ
เออ
มันมันเกิดจากสมุนไพรของไทย แล้วก็มีความเป็นไทยมากๆ
อืม
มาเมนูนี้ครับ ผมบอกเลยผมเล็งตั้งแต่ตอนทำแล้วครับ
อืม
นะครับ อันนี้คือน้ำตก ปลาแซลมอนใช่ไหมครับ
แซลมอน
เป็นการที่คนไทยกับคนต่างชาติแต่งงานกัน
รวมชาติ
โอเคนะครับ ก็ตอนนี้เราก็ชิมกันครบทุกอย่างแล้วนะครับ ที่พี่มีเตรียมมาให้เราได้ลองกันนะครับ อร่อยทุกอย่างเลยนะครับ ก็เอ่ออยากจะ ฝากถามพี่มีครับว่าตอนเนี้ยครัวแซ่บสตรีทเปิดบริการ Delivery อย่างเดียวผ่านช่องทางไหนบ้างครับ พี่มีฝากไว้กับรายการเราได้เลยครับ
อ๋อ ก็ของเราตอนนี้ค่ะ ก็มีสามารถสั่งผ่านแอป Delivery ได้แทบทุกช่องทางเลยค่ะ และสามารถสั่งผ่าน ไลน์ Shop และ Facebook Shop ได้นะคะ
ไหมครับ
ฝากร้านกับลูกค้าแถบสุขสวัสดิ์ด้วยนะคะ ถ้าเกิดสนใจสั่งอาหารก็สั่งผ่านแอป Delivery ได้เลยค่ะ ครัวแซ่บสตรีทค่ะ
โอเคครับ ก็ครัวแซ่บสตรีทที่อยู่ก็จะขึ้นด้านล่างนี้นะครับ ก็ตอนนี้ก็ถึงเวลาแล้วนะครับ เพราะว่า ทีมงานของเราท้องร้องจ๊อกจ๊อกกันแล้วนะครับทนไม่ไหวกันแล้ว เดี๋ยวผมขอให้ทีมงานเราเข้ามารุมกันกินนะครับ คราวนี้จะเป็นเวลากินกันของเรานะครับเชิญเลยครับทุกคนเข้ามาเลยครับ